วันนี้ครับ ทีน่าครับมีมาสอนที่พัทยาครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยาเหนือครับอมรีพัทยาเหนือ
ใช่ แล้ว
นี่ครับเด็กขนของ ส่วนผมมีหน้าที่ถ่ายวิดีโอปล่อยให้เด็กเขาขนของไปครับ วันนี้ครับลูกค้าให้ทีน่านะครับมาสอนนอกสถานที่อยู่ที่โรงแรมอมรีไปเดี๋ยวเราไปดูถ่ายบรรยากาศกันครับ เดี๋ยวช่วยทีน่ายกของก่อนครับ ยกจนจะเสร็จอยู่แล้ว โอเคครับไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมแล้วนะครับรอลูกค้าลงมารับครับ ก็บรรยากาศโรงแรมดีมากครับที่นี่ แจ่มไปเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันครับว่า ห้องเรียนวันนี้จะเป็นยังไง
ลูกค้าแล้วส่วนบางๆลูกค้ากันทิ้ง
อืม
อันนี้จะเป็นฐาน จะเป็นฐาน
โอเคตอนนี้เสร็จงานแล้วครับ กำลังจะไปหาข้าวกินกันแล้วก็ไปซื้อเครื่องสำอางต่อ
ไป
ช้อปปิ้งต่อ วัน
ลุย
นี้ทีน่าเป็นเจ้ามือ
ลุย ทุกวัน
เป็นคำพูดที่พูดเบาๆก็เจ็บ ตอนนี้แข่งกันจนครับใครรวยแพ้เพราะต้องเลี้ยงข้าว
เยี่ยมเสียตังค์แล้ว
หลังจากหมดก๋วยเตี๋ยวไปคนละหนึ่งชามครับ ทีน่าไม่อิ่มครับ ไปกินอะไรต่อดี
กินเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายไม่อ้วน ไปลุยกันต่อเลย เธอยังคงกินอย่างไม่หยุดยั้ง ยังไม่จบยังไม่จบ ไปจัดเฟรนช์ฟรายมาอีก
อร่อย
ยังไม่จบ อีติมต่ออีก เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ Makeup T กระเพาะคาก
โคตรเลยอะ โคตรนัว
จัดไปจัดไป
หลังจากที่กินกันจนจุกนะครับกระเพาะก็คากกันไปข้างหนึ่งครับก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับว่าพวกเราจะเดินทางไปทำงานที่ไหนกันอีกครับ